สวัสดีค่ะภูพิคเมืองหละปูนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเล็กๆของเรานะคะเราจะเพาะเห็ดโคนน้อยกันนะคะทุกคนเราจะเพาะในลังโฟมง่ายๆค่ะเพาะไว้กินเองนะคะเดี๋ยวเราไปเปิดดอกกันนะคะทุกคนตอนนี้ซื้อมานะคะเชื้อเดินเต็มเลยค่ะเดี๋ยวเราต้องรีบเปิดดอกกันนะคะทุกคน เราจะมาเปิดดอกกันนะคะทุกคนเราจะใช้อุปกรณ์แค่2อย่างค่ะก็จะเป็นช้อนนะคะช้อนแกงเราง่ายๆนี่เองแล้วก็แอลกอฮอล์นะคะ ก็ฉีดพ่นแอลกอฮอล์ก่อนค่ะลงไปที่ช้อนนะคะเราจะเพาะเห็ดโคนไว้ในลังโฟมง่ายๆค่ะเดี๋ยวเราต้องเปิดดอกก่อนนะคะอย่างก้อนนี้มาถึงเขาก็ดอกออกมาแบบนี้แล้วนะคะก้อนนี้คงต้องปล่อยผ่านค่ะเสียดายดอกนี้นะคะ เราก็มาเปิดดอกกันเลยนะคะ ก็วิธีเปิดก็ง่ายๆนะคะเราก็เอาก้อนนี้มาก่อนแล้วกันค่ะเราก็ดึงจุกออกค่ะถ้าเราสั่งมาทางร้านเขาจะปิดจุกให้มาประมาณนี้เราก็ดึงจุกออกจากนั้นเราก็ใช้ช้อนนะคะที่เราพ่นแอลกอฮอล์ไว้นะคะก็มาแคะเอาสำลีออกแบบนี้เลยนะคะสำลีตัวนี้ที่เขาปิดไว้ค่ะ เป็นก้อนแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อมาค่ะมันก็จะมีเม็ดข้าวฟ่างนะคะเราก็จะขูดเบาๆค่ะเราก็ขูดเอาเม็ดข้าวฟ่างออกมาให้หมดนะคะไม่งั้นจะเกิดเชื้อราได้ค่ะ ขูดเม็ดข้าวฟ่างออกหมดแล้วนะคะต่อไปเราก็ดึงปากถุงขึ้นมาแบบนี้ค่ะดึงขึ้นมาแล้วเราก็ดึงคอขวดออกไปได้เลยนะคะ เราก็บิดปากถุงแบบนี้ก็ได้ค่ะเพื่อให้ดึงคอขวดออกไปง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับปากถุงลงเหมือนเดิมค่ะพับลงมาแบบนี้เลยนะคะจากนั้นเราก็อ้าปากถุงค่ะจะอ้ากว้างมากกว้างน้อยตามชอบเลยนะคะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ1ก้อนเดี๋ยวขอทำก้อนต่อไปให้เสร็จก่อนนะคะ มาดูในส่วนของลังโฟมกันบ้างนะคะลังโฟมเราก็เตรียมง่ายๆค่ะเราก็จะใช้ถุงพลาสติกนะคะมารองตรงก้นไว้ค่ะ ลักษณะนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำลงไปค่ะไม่ต้องเยอะนะคะประมาณสัก2นิ้วก็พอค่ะหรือว่าจะใช้วิธีนำผ้าไปชุบน้ำให้เปียกๆนะคะมารองไว้ตรงก้นลังโฟมนะคะ จากนั้นเราก็นำก้อนเห็ดมาวางเรียงไว้ได้เลยค่ะ เรียงก้อนเห็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รดน้ำนะคะ จะใช้ที่พ่นน้ำแบบนี้หรือว่าฟอกกี้ก็ได้ค่ะ ฉีดพ่นเข้าไปจนทั่วเลยนะคะ แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆค่ะ พอเราพ่นน้ำเสร็จเราก็ปิดฝาเลยนะคะ ปิดฝาลังโฟมให้สนิทเลยค่ะ แล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณ 24 ชั่วโมงนะคะ ครบ 24 ชั่วโมงแล้วนะคะ เรามาเปิดดูกันค่ะ เข้าไปดูที่ก้อนเชื้อนะคะ เชื้อเขาเดินเต็มไปหมดเลยค่ะ จะเห็นว่ามีเชื้อขาวๆเดินนะคะ นั่นก็คือเชื้อของเห็ดค่ะ เริ่มเดินเต็มไปหมดเลยนะคะ พร้อมที่จะออกดอกค่ะ อย่างก้อนนี้สิคะ ก้อนนี้ที่เมื่อวานเขาออกดอกก่อนเพื่อนนะคะ ก็จะโตขึ้นมากเลย อย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ แค่ 24 ชั่วโมงเองนะคะ อย่างตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ จะมีเป็นตุ่มๆโผล่ขึ้นมาที่คอขวดค่ะ นั่นก็คือเห็ดนะคะ เริ่มออกกันแล้วนะคะ ตรงนี้อาจจะมีฝ้าหน่อย เดี๋ยวเราจะพ่นน้ำไล่ฝ้าเอาค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้เขาได้รับความเย็นนะคะ เพราะว่าเราปิดเขาไว้ก็จะมีความร้อนระอุอยู่ในลังโฟมอยู่นะคะ แล้วก็เปิดทิ้งไว้สัก 1-2 นาที เสร็จแล้วเราก็พ่นน้ำเข้าไปค่ะ พ่นน้ำเข้าไปให้ทั่วแบบนี้นะคะ พอพ่นน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมค่ะ แต่การปิดฝาครั้งนี้นะคะ เราจะทิ้งช่วงไว้ประมาณแค่นี้นะคะ เพื่อให้เป็นที่ระบายอากาศค่ะ แต่ว่าเราเกรงว่าจะมีมดนะคะ เราจะหาผ้าขาวบางหรือว่าผ้าตาข่ายก็ได้ค่ะ มาปิดไว้ตรงนี้เพื่อไม่ให้มดหรือว่าแมลงเข้าไปนะคะ ประมาณนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การดูแลก็ง่ายๆนะคะ เราก็จะเปิดรดน้ำเช้าเย็นค่ะ หรือว่าวันไหนอากาศร้อนๆนะคะ อาจจะเป็นเช้ากลางวันเย็นเลยก็ได้ค่ะ ประมาณสัก 3-4 วันนะคะ เขาก็จะออกดอกให้เราเก็บได้เลยค่ะ ชุดแรกๆอาจจะออกดอกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ชุดที่2ที่3ก็จะออกเยอะขึ้นค่ะ อีกประมาณ 3-4 วันถ้าเขาออกดอกเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาเก็บเห็ดกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องภูพิกเมืองหละปูนนะคะ